สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินหมูกระทะกัน นี่ร้านหมูกระทะเขาชื่อว่า จีเจ้วเจียวฮอส แอนหมูกระทะนี่นะคะ หมูกระทะเรา น่ากินมากเลย ตอนนี้แม่เรากำลังทำให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ นี่เป็นหมูของโปรดเราเลย อันนี้เราเพิ่งได้มาชิมเนื้อ โอ้น่ากินมากเลย โอ้ ตอนนี้เราก็รอให้มันสุกนะคะ นี่ ตอนนี้มันก็สุกแล้ว เรามาชิมเนื้อกันครั้งแรกเลยค่ะ ชิมเนื้อกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมู แม่ก็จะได้ชิมคนแรกเลยค่ะ นี่ แล้วแม่ก็ชอบเส้นนี้มากเลยนะคะ นี่เรามาชิมครั้งแรก โอ้ อร่อยมากเลยค่ะ ที่ชิมครั้งแรกคือแบบแซ่บมาก นี่ ตอนนี้แม่เราตักมาม่าให้นะคะ เป็น เวลามากินหมูกระทะจะพลาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยค่ะ คือมาม่า นี่ แล้วก็จะพลาดน้ำจิ้มอันนี้ไม่ได้เลย นี่ เราติดใจเนื้อมาก อร่อย มากแล้วเราก็พลาดน้ำ เป๊ปซี่ไม่ได้เลย แซ่บมาก แม่เราก็เป็นคนที่ชอบกินปลาหมึกทุกร้านเลยที่ไป นี่ อร่อยมากเลย โอ้อันนี้แม่ก็ชอบกินแบบนี้นะคะ นี่คำโตๆใหญ่ๆเลย นี่โอ้อร่อย แล้วก็ชอบกินหมูด้วย นี่ โอ้ ตอนนี้เราก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปหาของหวานกันเลยค่ะ แล้วอันนี้คือขนมครีมใส่ฝอยทองแล้วก็ไอติมวานิลาช็อกนะคะ นี่ ถึงแล้ว น่ากินมากเลย เรามาชิมกัน โอ้เย็นมากทุกคน ตอนนี้แม่เราก็ยังกินไม่เสร็จนะคะ เราก็จะกินไอติมรอแม่ นี่ เป็นไส้ฝอยทอง แล้วก็ผสมกับไอติม แล้วก็ผสมกับครีม คือแบบอร่อยมาก แล้วตอนนี้แม่เราก็กำลังกินไม่เสร็จ ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่กินเกลี้ยงเลย แต่แม่เราก็ยังกินไม่เสร็จเลย นี่ อู้เยี่ย ต่อไปก็จะเป็นของโปรดของเราด้วยนะคะ ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายคลุกผงปาปริก้า นุ่มๆ กรอบๆ แซ่บๆ เผ็ดๆ นิดหน่อยนะคะนี่ แม่เราก็ยังกินไม่เสร็จเหมือนเดิมเลย ตอนนี้ก็จะเป็นของโปรดแม่ทุกร้านเลย แตงโม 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 แตงโมเลยลูกใหญ่ๆ หวานฉ่ำเลยนะคะทุกคนนี่ ของโปรดแม่เราเลย ทุกคน ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน อู้ อิ่มจุกมากเลย ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย